โอ้โหทำไมถึงดูรุนแรงขนาดนี้นะคะ อีกมุมหนึ่งที่คนมีคำศัพท์เกิดขึ้นก็คือ พยายามฆ่าหรือเปล่า
ก็เมื่
ฆ่าโดยไตร่ตรองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อสักครู่เราได้พูดไปแล้วว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นพยายามฆ่าเนี่ยเอาคดีนี้ก่อน
ค่ะ
คดีแรกเนี่ยมันเป็นความประมาทใช่ไหมที่เฉี่ยวรถชนกัน
อืม ค่ะ
แต่หลังจากนั้นมีการขับรถเบียดจี้บี้จี้ชัยอะไรต่างๆอันนี้เจตนาจากความประมาทมันไม่ใช่แล้วเป็นเรื่องเจตนาแล้วแต่นี้จะเจตนา
อืมอืม อ่า ค่ะ เจตนานั้นมันจะไปยังไงอ่ะ
ทำร้ายร่างกาย จะเจตนาพยายามฆ่าหรือเปล่าคือพยายามฆ่าเนี่ยมันต้อง ถ้ายกตัวอย่าง สมมติถ้าเกิดว่า พีทเนี่ยขับรถชนตูดนะ
อืม
พอมีเรื่องกันแล้วไปชนตูดเนี่ย
ค่ะ
อันเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นพยายามฆ่าได้
อืม
เข้าใจไหมแต่นี่มันเขาลักษณะเหมือนเขามีเจตนาจะทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ อืม
คือคุณทำผมใช่ไหมผมทำคุณบ้าง
ค่ะ
แต่ถามว่าคุณอาจจะเล็งเห็นผลได้ว่าสิ่งที่คุณกระทำเนี่ยมันสามารถจะไปทำให้คนอื่นพลิกคว่ำหรือไปเฉี่ยวชนคนอื่นตายได้
ค่ะ
อันเนี้ยคนก็มองได้ว่ามันเป็นเจตนาฆ่าหรือเปล่าแต
และแต่ถ้าเกิดการขับรถของคุณลุงล่ะคะเขามาก็มาแบบมาก็ผิดที่เขาบอกว่าผิดผิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นประมาทร่วมไหมคะ
่ คืออย่างนี้ครับเราดูจากภาพวง จรปิดเนี่ย
ค่ะ
คุณลุงขับรถมาอันนี้ผมยังไม่อยากจะโทษคุณลุงเท่าไหร่ผมอยากจะโทษวิศวกรรมที่ตีเส้นถนน จริงๆไอ้เส้นที่ออกมาตรงมันต้องเป็นเลนของตรงลุงเนี่ยจะต้องตีเส้นในตรงส่วนไอ้เส้นที่เว้าออกมาต้องเป็นมาถึงต้องปะเพื่อ รอพักอะไรก็อะไร
เออ
ชะลอรถเป็นจุดชะลอรถมากกว่าไอ้นี่ดันไปให้เอาไอ้เลนนู้นเห็นไหม
อ่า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  ไว้รถว่างก็ออกมา อ่าเลนนู้นกลายเป็นเลนตรงอ่าอ่า
มาเป็นเลนตรงดันให้เลนตรงมาเป็นจุดเห็นไหมดูเส้นเนี่ย
อ่าใช่
อันนี้เงี้ยผมว่ามันไอ้จราจรมันตีเส้นเพราะอะไรเพราะวิศวกรตีเส้นงี้แล้วผมเนี่ยดูอันนี้นะและดันผมไปดูที่ไหนรู้เปล่า
ค่ะ
ที่แยกดินแดง
อ่า
แยกดินแดงเขาตีเส้นไม่เหมือนนี่
เออ
ผมเลยไม่รู้ว่ามันไอเนี่ยมันจะทำให้คนชนกันมากขึ้นนะผมว่าต้องไปแก้นะ
เออต้องไปเคลียร์ที่เส้นด้วยนะ
ว่าไอ้เส้นตรงๆเนี่ยมันน่าจะได้ทาง
ค่ะ
ไอ้เส้นที่เว้าออกมานี่มันต้องเป็นชะลอ
ค่ะ
เพื่อขอทาง
เออ
ผมไปดูแยกดินแดงวันนั้นผมดูนี่แล้วผมไปดูแยกดินแดงเอ้าไอ้แยกดินแดงก็เหมือนกันเห็นไหมมาตั้งหลายเลนแล้วก็มาตีบไอ้
ค่ะ
ตรงเส้นตรงได้ทางหมด
โอ้ดูเหมือนเขาก็จะไม่รู้จะเว้ากันอะไรกันขนาดนี้ก็ไม่รู้นะให้มันงงกันไปเรื่อยๆทีนี้อาจ
เอ๊ะดูเห็นไหมคุณดู เดี๋ยวผมให้ดูหน่อยเดี๋ยวถามพี่โต้งไปก่อนเดี๋ยวผมให้ดู
ารย์โต้งค่ะทีนี้ในส่วนของสังคมเองก็มองว่าคู่กรณีนะคะก็คือฝั่งคุณพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็คือคุณกฤษดาเนี่ยหรือที่เป็นนายกเทศมนตรีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่เป็นที่รู้จักเป็นคณะกรรมการนะคะในสภ.ธัญบุรีด้วยเนี่ยนะคะก็คือคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ ก็อาจจะทำให้กระบวนการเนี่ยถูกบิดได้หรือเปล่า แม้กระทั่งที่จอดรถของกลางยังสองมาตรฐานเลยค่ะอาจารย์โต้งมองมุมนี้ยังไงคะ
ครับเดี๋ยวก่อนจะไปประเด็นนี้ขออนุญาตเสริมประเด็นพี่แต้มนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะ
เรื่องเส้น วิศวกรรมจราจร
ค่ะ
บ้านเราอันนี้เป็นปัญหาเช่นกันนะครับต่อการนำไปสู่อุบัติเหตุจราจรเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยเส้นนะ
อืม
คนขับรถมาคุณลุงเนี่ย
ดูยังไงก็งง
ขับไปก็คิดว่าตัวเองนะไปตรงเรื่อยๆแต่คุณลุงอาจจะไม่ได้มองดูว่ามันมีเส้นอยู่
อืม ค่ะ
คุณลุงต้องไปตามเส้นถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ขณะที่รถเข้ามาเนี่ยเขาก็คิดว่าเข้ามาโดยช่องทางไปตามเส้นของเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงเกิดความสับสน
อืม
นี่แหละครับจนนำไปสู่อุบัติเหตุในครั้งนี้
อย่างนี้คนผิดจริงคือวิศวกรรมจราจร
แล้ว ก็คือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่นำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ครับ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับอันนี้มาจากงานวิจัยด้วยนะครับวิศวกรรมจราจรนะครับ
อย่างนี้คุณต้องผิดด้วยนะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวต่อไปเส้นอาจจะชัดขึ้นแล้วล่ะครับอาจจะเป็นการออกแบบใหม่
นะคะ
นี่ถ้าเป็นฝรั่งนะเมืองนอกเขาฟ้องตายเลย
เขาฟ้องจริงเขาฟ้องภาครัฐแล้วล่ะ ค่ะ
ครับส่วนประเด็นที่ทางคุณบุญถามว่า อาจจะมีข้อคำถาม
ของการเป็นคุณพ่อคุณ
กรณีทั้งคุณพ่อเป็นกตตรที่สน.นะครับที่สภ.นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นคำถามตั้งขึ้นมาได้เพราะอะไรครับอย่างที่เรียนไปว่า ทุกกรณีทุกครั้งเนี่ยเสมอเลยเราสังเกตดูได้ว่า เวลาเกิดเหตุอะไรก็ตามถ้าอีกฝ่ายหนึ่งคู่กรณีเนี่ยเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ
ค่ะ
หรือคู่กรณีเป็นลูกตำรวจลูกนายทหารลูกนายอำเภอลูกผู้ว่าลูกคนมีอำนาจตำแหน่งหน้าที่การงานลูกผู้มีอิทธิพลเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีคำถามตามมาว่าแล้วผู้เสียหายอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
อืม
จะรับความเป็นธรรมหรือไม่
อืม
อันนี้เป็นเรื่องปกติครับแต่อย่างไรก็ตาม
ค่ะ
จากการศึกษาวิจัยเราพบว่า ตรงนี้มีอิทธิพลมีผลครับ ไม่มากก็น้อย
อืม ค่ะ
แต่กรณีนี้ผมไม่ทราบก็แต่ว่าท่านผู้การเอง ท่านผู้กำกับเองก็ออกมายืนยันแล้วท่านผบ.ตร.ด้วยก็มายืนยันแล้วว่าก็เต็มที่ครับตามความเชื่อกฎหมายนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราเป็นพื้นที่สื่อค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันจะหาว่าดิฉันอัดเขาอยู่ฝ่ายเดียวดิฉันเปิดพื้นที่สื่อกันแบบกลางๆนะเราฟังกระแสและฟังทุกฝ่ายค่ะทีนี้ฝั่งท่านนายกเองก็บอกว่า คุณฟังผมบ้าง ทางฝั่งผมเนี่ยก็ไปขอโทษแล้วไปถึงโรงพยาบาลแล้วนะไปบอกว่าที่โรงพยาบาลไม่รับคำขอโทษ นะคะการ์ดเขียนตกสระอีตัวหนึ่งก็มาว่าผม แล้วทีนี้ในส่วนของตังก็เอาไปให้ก็จะดูแลทุกอย่างก็ไม่เอา ไปถึงโรงพักหน้าโรงพักเนี่ยก็ลงขอโทษแล้วก็ไม่ให้รับคำขอโทษจะเอายังไงกับผมทางฝั่งเนี่ยเขาก็ถามเหมือนกันว่าแล้วมันจะไปที่ตรงไหนต้องการอะไรตรงในมุมนี้ทั้งสองท่านมองยังไงคะ
คือพูดถึงถ้ามุมนี้นะ
อืม
ผมเนี่ยกลับสงสารพ่อเขานะ คือเขาก็ทำทุกวิธีทางนะเอาที่ตามหลักกัน
อืม
คือต้นเหตุคือลูก
อ่า
แต่พ่อเนี่ยคำว่าเป็นพ่อเขาก็ต้องช่วยดูแลลูก
ค่ะ
และสิ่งที่เขาทำเนี่ยผมถือว่าเขาก็ทำ ตามสมควรนะ
อืม
ที่จะให้ มันเบาลงนะฮะมันซอฟลง
อืม
ในการช่วยเหลือให้มันเรื่องมันสงบขึ้น
ค่ะ
ก็ถึงเรื่องมันถึงว่ามีการเจรจาไกล่เกลี่ยกัน
ค่ะ
ไอ้ส่วนคำขอโทษเนี่ยผมจะบอกพี่ผมว่าไอ้คำขอโทษหรือภาพที่เห็นเนี่ยมันไปใช้ในการ
ค่ะ
อะไรนะฮะ
อืม
กระบวนการยุติธรรมไม่ได้หรอก
ลดหย่อนโทษไม่ได้ อ่าค่ะ
มันลดทนโทษมันคือมันต้องมีการดูแลรักษาเยียวยาแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมาย
อืม
อันนี้ถึงจะถูกต้องเมื่อกี้พี่บุ๋มถามท่าน
อาจารย์โต้งค่ะ
พี่กฤษณพงศ์เรื่องการเก็บของกลางนิด
ค่ะ
แต่นี้คนมันดราม่าผมดูแล้วผมเลยอยากจะตอบให้พี่น้องประชาชน
ค่ะ
คดีนี้เวลาเกิดเหตุสองอันเนี่ยมันมีรถความเสียหายใช่ไหมนี่ครับผมไม่อ่านคอมเมนต์แล้วไอ้รถเนี่ยที่เขาไปเก็บตรงนี้ต้องดูว่ารถที่เก็บของกลาง เก็บรถเก็บของกลางเนี่ยเขาจะเก็บไว้เพื่อหนึ่งอันดับแรกก่อน เพื่อไม่ให้ หนึ่งบางทีรถเนี่ยเก็บไว้เนี่ยจอดหน้าโรงพักมี คู่กรณีหรือเจ้าของขโมยรถไปเลย สอง
อ๋อ
บางคนเนี่ยมาทำลายหลักฐาน
อ่า
อาจจะเป็นฝ่ายหนึ่งจะทำลายหลักฐานหรือเพิ่มหลักฐานอะไรก็แต่เพราะคนไทยมันมี
อ่า
สามคนทั้งหมายเนี่ยเป็นคนเห่อไง
อ่า
บางทีรถเขามาจอดไปถ่ายรูปมั่งไปจับนู่นอย่างนี้มั่ง
อ๋อ
มันมีไงอันที่สุดท้ายแล้วถ้าเกิด ฝ่ายหนึ่งไม่พอใจเนี่ยไปตีไปทำลายของกลางเนี่ย
ค่ะ อ่าก็
มันก็ไม่ได้
เรื่องหนักกว่าเดิมอีก
คดีนี้รถ BM ถือว่าเป็นของกลางในคดี
อืม
เป็นของกลางในคดีอาจจะถูกลิฟก็ได้นะเพราะขับรถประมาทนี่ถูก
ค่ะ
ลิฟรถได้ศาลอัยการสั่งให้ลิฟรถได้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นของกลางอันนี้ต้องเก็บไว้ให้ปลอดภัย
อ๋อ
ส่วนรถของคุณลุงนั้นเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
เมื่อมีการตรวจสภาพหรือส่งกองพิสูจน์หลักฐานคุณลุงสามารถจะรถกลับบ้านได้เลย
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะดังนั้นคือต้องมองสองมุมไม่ได้เอาข้างตำรวจแต่สิ่งที่ผมสะท้อนให้เห็นว่าคนที่มาให้ข่าวอย่างตำรวจที่มาให้ข่าวพูด1
ค่ะ
2 3พอนักข่าว ถามตอบไม่ได้หรือเดินหนีสังคมเลยแคลงใจ
นั่นเนี่ย
นั้นคนที่จะตอบคือต้องผู้กำกับ
อืม
มึงต้องรู้กฎหมายรู้ระเบียบและพูดให้ประชาชนเข้าใจ
เข้าใจเคลียร์ ไม่ใช่เดินหนี
ไม่พูดเอาเดินหนี
ไม่พูดก็เป็นอย่างเงี้ยกรณีข้อสงสัยมันก็เยอะ
แล้วให้เด็กคนที่ไม่มีความรู้มาพูด
เรื่องนี้คงต้องติดตามตอนต่อไปละค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสังคมให้เขาเรียกว่าให้ความสนใจเยอะมากเลยนะคะว่าตกลงเนี่ยคดีเนี่ยจะมีอะไรบ้างและความเป็นธรรมจะหยุดที่ตรงไหน
สังคม